ก็แก้ไขปัญหาการล้าง cookie นะครับ หรือว่า Data ที่อยู่ใน ตัว Chrome นะครับ ก็วิธีการล้างนะครับ ก็หลังจากที่เราเปิดหน้าเบราว์เซอร์ของ Chrome นะที่รูปสีๆเนี่ย ไปที่จุด สาม จุด ไม่ใช่จุด เก้า จุดนะครับ ดูที่มุมขวาบนไปที่จุด สาม จุดเท่านั้น ไม่ใช่จุด เก้า จุดนะ จุด สาม จุดนะครับ คลิกปุ๊บ ไปที่ Setting นะครับ Setting นะครับ หรือว่าการตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วไปที่รูปโล่นะครับ Privacy and Security นะครับ คลิกเข้าไป ข้างบนจะเห็นจะเห็นคำว่า delete นะครับ browser browsing นะครับ data นะครับ คลิกนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ มันก็จะถามว่าเราลบไหม อันนี้อันนี้ผมไม่อยากลบมันนะ ผมทำให้ดูเฉยๆผมก็ไม่ได้คลิกเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นการล้าง cookie นะครับ อ่าแล้วอย่าลืมกดช่วงเวลาก็ได้ จะลบบางช่วงเวลาหรือจะลบ all time เลยก็ได้นะครับ มันจะมีให้เราเลือกนะครับ ถ้าถ้าเป็น time range เนี่ยก็คือลบแค่บางช่วงเวลาอย่างเช่นลบแค่หนึ่งอาทิตย์ หรือลบแค่ สี่ห้า วัน หรือลบลบในช่วงที่เรากำหนดนะครับ แต่ถ้าเป็น all time ก็คือลบตั้งแต่ต้นเลยเนี่ย อันนั้นคือล้างทั้งหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ติ๊ก cookie and other site data นะครับ cookie and cookie และข้อมูลอื่นของเว็บไซต์ แล้วก็ลบออก มันจะลบ cache ด้วย แล้วก็เคลียร์ Data ไป นะครับ ก็เดี๋ยวผมทำจากเครื่องตลอให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้ทำให้ดูแบบฉุกเฉินนะครับ